สวัสดีคร
สวัสดีครัับยินดีต้อนรับสู่
บ robocafe
และ Kyozaki ทอยครับผม
ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหน
แปลกๆไหมใช่ไหมอันนี้แปลกไหม
อ่า เออวิวแปลกๆป่ะวิว
วันนี้นี่เรามายึด
นี่
แปลกๆป่ะ
ร้านนี่เรามายึดร้านนี่
เรามายึดร้านนี้
เรามายึด
ยึดร้านนี่
เขา
นี่
Secret One ครับผม
ชื่อ Secret One นะครับก็จริงๆเป็นห้องเก่าที่เราเคยนั่งอยู่
อ่า
มันมายึดเราเราก็เลยยึดคืนนะ
โอเค เดี๋ยว
วันนี้เรามีอะไรดี
นี่มีโปเกมอนครับ
นี่โปเก
ก็
การ์ด
มอนการ์ดนะ
คือ ใช่เราก็คือไม่รู้อะไรเลยเล่นยังไงก็
อ่า
เออไม่รู้
ไม่รู้
อ่า
มัน
คือ
มัน
มันเริ่มด้วยว่าผมอ่ะชอบลิซาดอน
ลิ
อ่
แล้วก็คือผ
ซาดอน
า
มอ่ะตอนแรกว่าจะเปิดกล่องแบบที่มันมีลิซาดอนทีเนี้ยไอเนี้ยมันออกใหม่พอดี
อ่าฮะ อ่าอ่า
เนี่ย คือเขาเพิ่งส่งของมาเลย
เป็นรุ่นใหม่ด้วยใช่ไหมหรือว่ามันเป็นรุ่นใหม่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือน
รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดครับ
มันเป็นภาษาไทยอันนี้เป็นภาษาไทยนี่
รุ่นใหม่ล่าสุด
อ๋อเป็นเวอร์ชั่นไทยด้วย
อ๋อ
เป็นเวอร์ชั่นไทย
อ่า
อ๋อ
นะครับ
จำหน่าย 26มกรานี้ครับผม
ขอดูหน่อย
เนี่ยก็ใครติดต่อฮะตามหาอยู่ก็มาซื้อได้นะครับที่
พิเกต
ที่นี้
Secret One ครับผม
จำหน่ายอยู่นะ
จำหน่ายอยู่ครับ
อยู่ที่ไหนตึก
ที่
ตึกวิจตุจักรชั้น2ครับผมโซน
มิก ครับ
A ครับตรงข้ามกับลิฟต์นะครับ
อ๋อ
ห้องอะไรอ่ะห้องอะไร
ห้อง2011ครับผม
201เผื่อหาไม่เจอก็ดูเลขห้อง
โปเกมอนเลย
ปกติแกะแต่การ์ดไรเดอร์ใช่ไหม
ใช่คราวนี้เรามาเปลี่ยน
ใช่ใช่
ไม่พี่
บรรยากาศ เอางั้นเลยเหรอ
มันเปิดแล้วนี่
เอางั้นเลยอ่ะ
นี่ไงมันเปิดแล้ว
ไอ้ ตอนนี้เขามีปุก
นี่ไง
รอยปุด้วยโอ้โห
เดี๋ยวขอดู
ตาดามเฮ้ย
อ๋อนะ
เฮ้ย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 
อ๋ออ๋อโอ้โหเป็นเทคนิคเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขายดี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 
เฮ้ย ไหลเลยเนี่ยก็คือ มันบล็อกหนึ่งมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ
อ่า
มีทั้งหมด10 10
แพ็คนี้เท่าไหร่
แพ็คนี้ราคา pre-order อยู่ 1,550 บาทครับผม
ครับ
แล้ว
แล้วถ้ามาซื้อหน้าร้าน
ตอนนี้ซื้อหน้าร้าน
ซื้อหน้าร้านตอนนี้อยู่ที่ 1,690 พี่
1,690 บาทถ้าทั้งบล็อกนะแล้วถ้าเป็นซองเดียวอ่ะขายเท่าไหร่
10
ซองเดียวอยู่ที่ซองละ169 บาทครับ
169 บาทก็คือใน1ซองอะครับมันมีทั้งหมด 10 ซองไอ้10ใบ
มีกี่การ์ด
10 ใบครับ
หนึ่งซองมี10ใบ
อ๋อ
ซึ่ง
ทั้งหมดแพ็คหนึ่งมี100ใบ
ใช่บล็อกหนึ่งมี100ใบ
มีตัว rare เยอะไหม
การันตีอยู่แล้วครับใน1ซองครับการันตีแล้ว
ซีรีส์นี้
EX 1ตัวครับ
มี EX 1ตัว
แต่อยู่ที่ว่า EX นั้นจะออก art ไหนพี่
อ๋อ
อยู่ที่ EX จะออกการ์ด
เดี๋ยวบอกด้วยนะว่าแจ๋วไม่แจ๋วคือเปิดอะเฮ้ยอะไรสวยไม่สวยไม่รู้อันนี้เขารีบเขารีบเขารีบเขา
โอ้โหทุกใบพี่ต้องบอกขอพอ
พี่เอก
รีบ คามือ
อย่า
เด็กดื้อ
ยังไม่ทันเลย กันจบเลยตัดแล้ว
คามือแล้ว
เด็กไหนเด็กดื้อ
โอ้ยพวกไวไวควิกนี่เอง
EX EX
เดี๋ยวผมว่านะ
อะไร EX
EX
ตัดไว้หมดเลย
ใช่แล้วค่อยมาเปิดชนกัน
แล้วเราค่อยเปิดตัดเลยตัดเลย
อ้าว อ้าว อ้าว
มาเดี๋ยวผมตัดให้อันนี้พี่
ตัดไว้เลยตัดไว้
อ่ะ
อันนี้ฝั่งพี่อันนี้
เลย
อันนี้ลุ้นก่อนนะ
ฝั่งพี่
ตัดไว้เลยตัดไว้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยลุ้นเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวค่อยลุ้นอ่ะ
ตัดไม่ว่าครับแต่ตัดเข้าการ์ดนี่ตัดเข้าการ์ดนี่หายพี่
ตัดแต่อย่าเพิ่งเปิด อย่าตัดการ์ดนะ
ไม่เดี๋ยว
แล้ว
ผมตัดให้ผม
เจอใบ EX อีกตัวแรอีก
ให้ผมตัดเป็นผมตัดเป็นเดี๋ยวผมตัดให้ผมตัดให้
ก็ตัดเข้าอีกก็แหละสะดอนตัวดำนี่กรี๊ดเลย
ตัดเข้ากระดาษ
ถ้ามันจะเข้าการ์ดอะมันเข้านิ้วผมก่อนแล้ว
โอ้ยมืออาชีพมาก
ครับ
ไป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 
แป๊บเดียวเสร็จ
มือสุ่มอะไรนะการ์ดไรเดอร์
การกด
การ์ดไรเดอร์
การกดชาร์จกดชาร์จ
ก็ชาร์จก็ชาร์จ
เรา
ตอนนี้มา
จัดแบบเบิ่
ผมก็บอก
การ์ดโปเกมอนแทน
มๆปั๊บนี่
เฮ้ย
แล้วไอ้การ์ดโปเกมอนเก่าๆมันเป็นซีรีส์เดียวกันหรือว่าอันนี้เป็นซีรีส์ใหม่เลย
โอ้
อันนี้มันเป็นของตัว
ไม่เกี่ยวกันกับของเก่าปะ
เป็น มันเป็นซี
ที่มันเคยออกมาก่อนหน้านั้น
มันเป็นตัวเดียวกันพี่มันเอาของปี2023มาไง
เป็น
2023ครับที่แบบว่าคนเล่นบ่อยครับเอามาอยู่ในแพ็คนี้ครับคนที่ใช้
ใช่
อ๋อตัวที่ฮิตมาลง
แข่งขันบ่อยๆ
อย่างนี้เท่ากับว่ามันรีไหมน่ะ
ใช่ครับ
มัน
เออ
มันคือรี
re art ด้วยพี่บางอันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่
อ๋อมันคือรีอาร์ตเหรอ
นี่ไอคนที่เขาเก็บตอนนั้นเขาว่าเป็นของ
แล้ว มันมี
rare ก็กลายเป็นว่าเครื่อง
มันมีเครื่องอะไรบ้าง
ผมก็เลยดีพี่
มีเครื่องอ่านไหม
ก็ยังแรอยู่
ครับแล้วมันมี
ฮะ
art
มีเครื่อง
ไม่มี
ใหม่ด้วย
อ่านไหม
ไม่มีไม่มี
พี่ที่เป็น เรียกว่าพวกเรืองแสงเนาะ
นี่ก็คือสมมติว่าเปิดมาครับมันก็
ใช่
อ้าว
คือมันต้องเปิดฝั่งนี้ใช่ไหม
ใบไปอยู่สามใบท้ายพี่
นี่ถ้าเปิดมามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อะไรอ่ะขอความร่วมมือในการทำแบบสอบถาม
มีทำแบบสอบถามอีก นะเราข้ามมันไป
<laughs> นี่ก็คือเราเปิดเรียงเลย10
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
นี่เราต้องเปิดแบบ
เออพี่เอกชนเลย
เอา
ผมว่าเราเอาผ้าปูอะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเล่นยังไงอ่ะ
เพราะเราต้องผ้าปูนะเผื่
ปกติมันเล่นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อใบแลมันเป็นรอยมาพี่ขายไม่ออกเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูทีละใบ
พลิกยากละพลิกยากละ
ปึ๊บ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
นาฟีทิฟ
อันไหนแรบอกด้วยนะ
ตัวไหนไว้เล่นเนี่ยพี่
โอ้
เริ่มหยิบยากใช่ไหมโอ๊ต
ใช่ใช่
อ๋อนี่ไงนี่ไงไม่ยากไม่ยากนี่แบบ
<laughs> ใช้มือพลิกดีกว่า
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรงายักษ์
นี่อะไรเนี่ย
เนี่ยโอ๊ต
ตัว EX ออกแล้วพี่
นี่เหรอคือ EX อ้าวก็คือจบแล้วดิบล็อกเนี่ย
ใช่ครับ
หมดแล้วดิ
อันนี้ฮะ
อืม
อันนี้เป็น
เออโอเคพี่
อืม
R
นี่เอ้าอันนี้มันเหมือนกันนี่
อ๋ออันนี้ตัวเดียวกันแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบม
ฟอียครับ
ฟอยล์ไงเป็นฟอยล์
เอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยเอฟเฟกต์ใหม่ครับที่มา
อันนี้ก็จะ
เขาบอกเอฟเฟกต์ใหม่
นั่นอะไรเนี่ย
เป็นเกต
แล้วมันมีแค่ EX ใบเดียวก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ครับแต่มันมีหลาย
หมดละ
art เอารู้ว่า
จบละ
EX art ไหนพี่
โอ๊ตหมดละ
อันนี้ double R พี่
มันก็จะมีคุณสมบัติ
แล้วอะไรแรอะไรแรสุดอ่ะ
เขาบอกลิซดอนสีดำมั้งเอ้ยเขาหาไซนี่ปะไซนี่เขาไซนี่เขาเขียน ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเขาเรียกไซนี่ไซนี่
พี่ว่าพลิกมือดีกว่าวะง่ายกว่า
เออเออได้ได้
ใช่พี่โอ้ยเนี่ย
เป็นไงอ่ะ
อ๋อมันจะมีแบบเป็นขอบ
แล้วอย่างนี้คือมันก็ลุ้งเหมือนกัน
ลุ้ง เป็นลายเข้าไปแล้วนี้
แล้วไหนมันแรอะ
อ่ะ
ทั้งแผ่นถูกไหม
โทษนะเอานี้ออกไปก่อนดูความแตกต่าง
อันนี้แบบธรรมดาเนี่ยไอ้พวกนี้ธรรมดาถูกปะ
ครับ
นั้นสิ่งที่มันจะแตกต่างคืออันนี้ธรรมดาสุด
ใช่ครับ
อืม
แล้วอันนี้แพงขึ้นมาหน่อย
อันนี้ double R
อืม
อ่ะ
อันนี้แพงขึ้นมาอีก
อันนี้น่าแพงกว่าไหม
อันนี้แพงที่สุดอันไหนแพงสุด
น่าใช่พี่
อันไหนมา
อันนี้น่าแพงสุด
อันนี้แพงสุด
ไล่ยังไง อันนี้แบบนี้แพงสุด
EX
ครับ
อันนี้ลองมา
เรื่อง
อันนี้ขอบเงินอันนี้ไม่มีอะไรเลย
art ใช่ครับวันนี้การธรรมดาอันนี้คือมีขอบขึ้นมาหน่อย
อืม
อันนี้คือมีแต่เกล็ดใหม่ครับ
อืม
เออเป็น
บล็อกนี้จะมีเกล็ดใหม่
เงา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 
เงาใหม่เงาใหม่แล้วก็มา
อ๋อแล้วอันนี้ก็คือแบบนี้
double R
อ้าว
อันเดียวกัน
อืม
พี่เอกพลิกเลยพลิก
มา
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เก็บกัน
เลย
เก็บก่อนอันนี้เราตั้งไว้ดีกว่าไหมเราตั้งไว้ก่อน
อ๋อเอาเฉพาะอะไรแรออกมาใช่ไหม
แล้วเก็บเฉพาะอันนั้น
พี่ต้องโชว์ว่า EX เนี่ย
ได้ได้ได้
มันมี art
เราเก็บแค่ EX กับไอ้นี้ดีกว่าไหมไอ้ที่เหลือมันไม่ค่อย
ใช่
เนี่ยเป็นขอบ
มีอะไรมั้ง ขอบไม่
ขอบสีเหรอ
น่าจะมีเยอะแหละ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ธรรมดาเก็บไปก่อน
ลองดู
เออ
ครับ นี่
ที่ร้านมีมาลงใหม่
อะไรอ่ะ
การ์ดเนี่ย
หืม
ลงไหนพี่ ตัวนี้ใช้ได้
โอ้ ย
EX EX
เอ้ยออกเลยเหรอพี่เอก
โอ้
เอ็กใบครับแตก
ก็ EX ออกทุกกล่องนี่
มันออกทุกสองป่าวะ
มันต้องมีทุกอัน
เพราะว่ามัน10เนี่ย
นี่ นี่
เฮ้ยสวยชอบ
นี่
แสดงว่ามันจะมีไอ้ขอบเงินเงินอย่างเงี้ยสองใบ
ลิซาดอน
ใช่ครับแล้วก็
มีไอ้ลุงลุงเงี้ยหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ครับพี่
แล้วก็มีไอ้เงาเงาเนี้ยหนึ่งใบ
ใช่ครับแต่อีเอ็กจะอยู่ที่สุ่ม
ในเซต
ได้ครับได้ครับ
อาร์ตนะพี่
อ่า
อันนี้เราเอา EX อย่างเดียวดีกว่า
นี่ตัวอะไร เออนั้นเราเน้นแค่สองอันนี้
เราเน้น EX
ได้ครับได้ครับ
ไหมล่ะ อันนี้ไม่ต้องไปสน
อันนี้ไม่ ต้องเอามาตั้ง
อ่ะพี่เอกต่อเลย
ต่ออุ้ยนี่
เดี๋ยวไอ้โอ๊ตก่อน
ไหนเป็นไงพี่
มีตรงนี้
ก็เราจะเน้นแค่สองตัวนี้มาโชว์แล้วกัน
ใช่พี่
ได้ได้ได้อ่ะอันนี้ก็เก็บ
ต้องอ่านทุกช็อตรู้ป่ะทำไมผมอะกลัวพี่อยู่ดีได้ดิสดอนตัวแรมาปุ้งเหมือนมาเด็กที่ได้ดิสดอนตอนนั้นมันกรี๊ดกันทั้งฮอเลย
เฮ้ยนี่พี่สู้กับผมเลยเหรออ่ะรวมกันก็ได้อันนี้ไม่เป็นไร
มา
ผมจะบอกว่า
อันนี้ฝั่งพี่เอก
ครับ
อ่า
อันนี้ฝั่งไอโอ๊ต
เฮ้ย
ว่าใครตัวไหนแรงกัน
เออมาดูว่าใครจะสู้ใคร อ่ะ
อ่ะปลาต่อไปผมนะ
ต่อเลย
เนี่ยพี่ผมเห็นเขาบอกว่าอันเนี้ยพี่อุ๊ย
ปึ๊บ
ขอบออกแล้วพี่เพราะว่า
เนี่ย
มันอยู่สามใบสุดท้ายพี่ใบที่สาม
ปึ๊บ เฮ้ยเราต้องหมุนอย่างนี้ดิเข้าใจ
ต้อง
เออเออเออ
ป่ะ ถ้าหมุนอย่างนี้
เนี่ยหุ้ย
เด
อาร์ตไหนอะ
น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
EX
โอ้ขอบมันมาแค่ขอบ
ไป
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้เทรนเนอร์
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
แล้วเรียงออกยัง
เทรนเนอร์เทรนเนอร์
พวกเนี้ย
เป็นเนอร์
เนี่ยแปลว่าเมื่อกี้หนึ่งซองมันมีแบบนี้เป็นอันเดียวกันเลยเห็นป่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเนี่ยเฮ้ย
นี่ไง
เอ้ยโอ้โห
EX
EX ตัวอะไร
ไออันนี้คือต้องเก็บอย่างนี้ใช่ไหมนี่ตัวอะไร
เก็บไว้นี่
ทำไมดูตัวมันไม่เท่เลย
เออ
ไม่ใช่สำคัญสำคัญที่ความสามารถพี่
ต่อ
ครับ
อ๋อใช่
นี่อย่างนี้ด้วยพี่โอ๊ตผมว่าเดี๋ยวเรามาช็อตนี้ด้วย
นี่
ใน deck นึงอะพี่ มันจะมีทั้งหมด10ใบใช่ไหม
เออ
อืม
ไอตัวเนี้ยจะออกใบที่สาม ถ้าพี่ความหน้าอย่างเงี้ยพี่เอาออกไปก่อนเลยสองสามใบ มันอยู่ใบสุดท้ายเลย
เอาเหรอ
ใช่ครับ
สามใบใช่ไหมแล้วก็ใบนี้
ใบนี้ใบเหลื่อม เมื่อกี้ความอยู่ไงพี่ใบนี้ใบเนี่ย
เนี่ยใบที่สาม
ไม่อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
ใบนี้ น่าเป็นใบนี้
แล้วเป็นใบนี้
ใบที่สี่ดิ
ครับใบที่สี่ใช่พี่
ขอ
EX ใช่ไหม
แวะ
เปิดเลยเหรอ
ไม่จะดู
ไปเดี๋ยวเราจะวัดไอ้เนี่ย
ว่าใช่จริงเปล่าดูว่า
ใช่ครับได้
เราวัดดูว่า
เซียนเขาพูดจริงเปล่า
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
มิวพี่เขาหา
อุ้ย
แม่นเว้ย
อุ้ย
เนี่ยมิว
พี่ตัวนี้ดีครับ
แม่น
ตัวนี้ดีพี่เขาเล่น
อุ้ย
เอาแล้ว
กัน
พี่เอกนำผมแล้วอะดูผมแล้วตัวแล้วดู
โอ้ได้มิวอ่ะโอ้ยเสร็จเด็กผมแน่นอน
นี่
เอาโอ๊ต
เออ
อะไรวะไม่ยังมีอีกใบหนึ่งอะที่ต้องเอามาวาง
เขา เรียงตำแหน่งกัน
ไอ้นี่เหมือนมันก็ไม่ได้ค่อยมีคนให้ความสำคัญป่ะ
ไม่อีกใบหนึ่งอะ
ใช่ครับเอาลุ้นนะ
เดี๋ยวนะ ใบที่
นั้น
ตอนนี้
สี่
เราไม่ต้องลุ้นนี้ดีกว่าไหมโอ๊ต
สี่
ใช่พี่
ไม่ต้องลุ้นเลย
ห้า
ไอ้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ art ใหม่ art ใหม่สวย
เอออันนี้ไม่เคยเห็น
art สวย
หมายถึงว่าอันนี้ไม่ต้องลุ้นใช่ไหมลุ้นแค่พวกนี้อย่างเดียว
เออเออ
art สวยครับ art สวย
ได้ได้ได้เก็บ
ใช่ครับมี art ใหม่
ห้า
art ใหม่พี่เนี่ย art สวย
หก
อ้าวอะไรเนี่ย ขอบด้วย
เจ็ด
โอ้ย
แปดเก้า สิบ
ครับลองคิดมาครับแค่นี้
อืม
มันก็ต้องเป็นอันนี้ใช่ไหม
พอแล้วครับ ใช่พี่อันนี้ art ใหม่ art ใหม่ไปอย่างเงี้ยเลยพี่
โอ๊ตความโลเปิดใบที่สี่เลย
ได้งั้นก็
ใน art ของบล็อกตรงนี้พี่ art ใหม่
ล่นเวลาล่นเวลา
ได้
S นะเนี่ยระดับ S ระดับ S นะพี่
โอเค
art สวยเนี่ย art สวย
จัดไป
เหลื่อมเฉพาะข้างในกรอบ
ใบที่สี่ใช่ไหม
อ่ะหายไปได้อันหนึงแล้ว
ไม่ผมเอามาเก็บในใช่ผมวางเรียงอยู่
เอาเก็บไปแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคหนึ่งสอง
เวลาเก็บจะได้ง่ายๆ
มิวยังมาออสมิวยัง
สาม
ใบที่สี่ก็คือหมายถึงว่า
มา ออกก่อนสามใบ
เอาออกสาม
เอาออกสามเลย
เอาออกสามใบนี้
อืม
อ่า
ไม่มีอะไร
โอ้ยแม่นไหม
แล้วก็คือใบนี้เหรอ
ครับ
อ่า
เปิดคู่เลย
เปิดคู่เลย
เออ
พี่ไม่ลุ้นโค้งลุ้นขอบเลยผมเห็นพวกพี่
ไม่
ไม่
ทัก
คงไม่
ลุ้นแล้ว
กันหนักเลย
ขอบนะแม่ง
ไม่ลุ้นแล้ว
เอาขอบมันเยอะ
เสียเวลา
ลุ้น
อุ้ยอันนี้ไอ art ใหม่อุ้ย
เวลาเป็นของมีค่า
เฮ้ยลิซาดอนนี่อันนี้ป๊าบ
อันนี้ art ใหม่สวย
เอ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
เออตัวอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้จักดิ
พี่เอกกับ
ไม่รู้จัก
นี่
ฟอยสวย
พลังงานระเบิด
อะไรอ่ะ
เลยเนี่ย
อ๋อ
เอ้าอันนี้ไม่เห็นมีวิงวิงเลยแต่มันเป็น art ใหม่ใช่ป่ะ
มันแล้วแต่ไง
art
อ๋อ art
ใช่
ใหม่
ใหม่ก็จะคือแทนตัววิงวิงเนี่ย
ใช่
อืม
อันนี้ก็คือจะมีสองใบเหมือนเดิมก็อยู่ในนี้
ครับอันนี้สวยจริงสวยจริง
ก็คือง่ายๆนะครับจะให้ดูว่าอันนี้คือ art ใหม่ใช่ไหมถ้าสมมติเราได้แบบนี้
อืม อ๋อ
ได้แบบนี้ก็คือไม่ได้ art ใหม่
อืม
อันนี้ก็ art
อ๋อ
ใช่
ใหม่พี่เขาบอก
โอเค
art ใหม่เหมือนกัน
ตัวนี้ก็ไม่มีอันใหม่
ไหนเราได้ตัวไหนแทน
เพราะว่าได้วิงวิงข้างในใช่ไหม
อันนี้สวยอันนี้สวย
ได้วิงวิงไปแล้ว
ไอ้แบบนี้ใช่ไหม
นี่ไงพอได้นี้ไงพอได้วิงวิงนี้ไปแล้วไง
อ๋ออ๋อใช่ใช่
พี่เอกได้ตัวสวยเนี่ย
อืม
อ่ะไอตัวนี้พี่เอก
อืม
พี่เอกได้มิวตัวเดียวชนะเรา
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย อะไรวะ
โอ๊ตยังตามอยู่อีกเยอะนะโอ๊ต
อะไรวะตาม
สุ่มอะไรมาเนี่ยโอ๊ต
เลย
หนึ่งสองสาม อันนี้ไม่มีอะไร อืม
เอาจริงการพวกพี่เล่นได้เหรอ
สามใบฮะไป
อ่า
ไม่ลุ้นขอบกันเลยไอ้เมื่อ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ทำไมหน้าผมมันแปลกๆวะ
ไก่
เออ
ทำไมหน้าผมมันไม่เท่
นะมันดูแบบ
นี่ดูเป็น
เลยวะ
ไม่ค่อยมี
ไก่
อันนี้ยังพอได้อยู่
ที่เหลือก็ประมาณนี้เนี่ยก็เลยอันนี้ได้
อืม
art ใหม่อีกอะใช่ป่ะ
อืมอืม
ใช่พี่
ถ้าอย่างนี้เป็น art ใหม่
มันก็เลยไม่มีไอ้วิงวิง
ไอ้สองใบนี้เอ้ยนี่ก็เท่นะ
มีใบเล่นได้นะบอกเลย
อันนี้ก็เท่ได้นะ
เดี๋ยวคัดเลยเนี่ยคัดเข้าเด็กผม ตัวคัดเข้าเด็กอีกแล้วเหรอ จริงอ่ะในราคา169 บาทผมว่าคุ้มนะได้ทั้ง
ได้10ใบต้อง10 ใบ
EX แล้วได้มีตัวเหลื่อมเลยให้เลย
อืมอืม
แล้วก็จะ
ก็ดีนะคือชุดนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ
ครับการันตีครับอยู่ดีจะได้มิว
ผมว่าคุ้มนะ รู้สึกว่าเปิดแล้วแบบคุ้มดี
อ่ะ ไปกี่ซองละ สี่ห้าละ
หนึ่งสองห้าละ
สี่
ครึ่งทางละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแยกอันนี้ก่อน
สี่ดิ อ๋อนี่ซองที่ห้า
สี่ใช่
พี่เอกนี่ก็จะรอสู้อย่างเดียวเลย
รอสู้
อันนี้ไม่มีอะไรครับ
สามใบแม่สามใบก็เก็บไว้เนี่ยพี่
เนี่ยสามใบ สามใบ
เอามา
อ่ะ
สบายธรรมดา
รวมไม่
แล้วกองนี้ไปไหนละ
แม่ผมแบ่งละมา
เอามารวมละอ่ะ
เฮ้ย
หนึ่งสอง
อ๋อนี่อะตัวซ้ำ
ไอ้นี่ซ้ำ
เออ
แต่อันนี้คืออะไรไอตัวหัวกะโหลกเหรอใช่ป่ะ
หมาไฟเล่นได้แล้วเนี่ย
ซ้ำในนี้ซ้ำในนี้มันอยู่คนละบล็อกกันนะครับ
ครับ
อยู่คนละบล็อกกัน
คนละบล็อกเลย
อืม
อีแล้วน่ารักดีนะนี่ตัวธรรมดาก็น่ารักดี
อืมอืมอืม
เออ
โอ้โห
ตลกดี
ไอเดียสวย
โอ้ย
เล่นได้
อันนี้มีทั้งวิง
นี่อะไรของเพื่อน
แล้วก็ art ใหม่
อ๋อเฮ้ย สวยนะผมชอบ art แบบนี้มากกว่าพี่มันดู
โอ้โห
มีมิติอ่ะ
อันนี้ใบ เกลือ ติดมามันติดมา
มันอาจจะเป็นใบเล่นก็ได้พี่เอก
ฮะ
เรียกใบเกลือเกลือพวก
คือมันจะมีเกลืออยู่ประมาณ
ว่าอาจจะเป็นเทพก็ได้
เป็นเทพของคนเล่นนะพี่
มีเกลืออยู่ประมาณ6ใบ
เพื่อให้เราเป็นสายเปิดแล้วกัน
อีก 4ใบก็จะมีให้ลุ้นว่ามันคืออะไร
เรา
เนี่ยเห็นไหมเกลือ
เกลือเกลือเกลือมาแล้ว
เราคือสายเปิดนะพวกนี้เราคือสายเปิดหาการ์ดที่มันสวย
นี่
พี่เอาใบธรรมดามาวันนี้ก็ได้เอาใบธรรมดามาวันนี้
เกลือมา อ่ะโอเค อันนี้
เออแยกปึกไว้
อะไรล่าสุดวะ UR บอส
ใช่ UR
เมื่อวานพี่
เอาล่ะ
หนึ่งสอง
ไม่รู้จัก
เฮ้ย
เฮ้ยนี่อะไร
เท่กว่าว่ะ
เท่กว่าพื้นฐานตัวเนี้ย
ไคโลดอน
รู้สึกเทรนพี่เอกได้สวย
นี่เราวัดตรงนี้ดีกว่า
ไคโลดอน
ๆตัวนี้
พลังตรงนี้ดีกว่าวัดพลังตรงนี้ดีกว่าเอาเลือดเหรอวัดเลือด
มันเลือดพี่วัดเลือดเลยเหรอ พี่เล่นกับวัดเลือดเลยเนี่ย
วัดเลือดข้างบนได้ไหมมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรวัดเลยเหรอที่มันพลังอะไรเงี้ยแต่ชุดนี้คุ้มอยู่นะรู้สึกว่า
340 340
คุ้มนะ
เปิดแล้วมันเยอะดีไม่มีอะไรมันเยอะดีถ้าเราเล่นไม่เป็นมันเยอะ
ไม่แล้วข้างใน มัน เนี่ย
การ์ดมันเยอะดี
พลังโจมตีพี่
ภาษาญี่ปุ่นมันจะ
แพงกว่าครับ
<coughs> เราก็อยากแปลนะนี่เขาแปลมาให้หมดแล้ว
ใช่ครับ
ว่ามันเ
คนไทยเล่นไงพี่
ป็
อืม
เราก็ช่วงภาษาญี่ปุ่นเราก็อ่านไม่ออก
นอะไร
ลายเดียวกับญี่ปุ่นปะ
เดียวกันหรอครับไอโฟเอฟเฟก
เลยเดียวพี่แค่ต่างกัน
อืม
detail
ก
แค่เปลี่ยน
เอายัง
เปลี่ยนภาษาใช่ครับ
ภาษาเป็น
ดสากลนะพี่เอาง่ายๆถ้ามี deck เดียวกันทั้ง deck 60ใบเป็นภาษาเดียวกันสามารถแข่งได้
อ๋อ
หนึ่งสองชิง
เอ้า
โอ้
เอาหลอกอีกแล้ว
เอ้าทำไมเราผิดด้านอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าแสงอันเนี้ย
เฮ้ยทำไมเรามันกลายเป็นอันเนี้ย
เออทำไมไม่ได้ใบที่สี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทำไมมันไม่
นะ
หาดิหาดิ
นี่ไง
เฮ้ยอู้
ยูเจียนหู full art สวยครับจน
เฮ้ย
ทำไมสวยจังวะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ยูเจียนดีเอ็ก
เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
art เต็มเลยพี่ art แพงกว่าเดิม
นี่
เฮ้ยเทพอะ
เออ
เออว่ะ
อะไรมา
อ๋อก็คือถ้าได้
มัน
art เต็มอ่ะไอใบที่สี่ไม่ใช่แล้วอ่ะ
ใช่โอ้ art เต็ม
อ๋อนี่แบบจัดเต็มเหรอ
นี่เป็นใบที่ห้า
อันนี้เป็น SSR
ก็คือจะแรงกว่าตัวนี้
SSR คือ
แรงทุกตัวพี่
super rare
ใช่ครับ super rare
super super rare SSR
อ่ะเดี๋ยวเราก็รู้
อันนี้ super super rare
ตอนนี้ คนละใบกันแล้วนะ
โอเค
เด็กคนละเด็กกันแล้วนะ
นี่ซูเปอร์
อืม
มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้
แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใน deck 10ใบ
แสดงว่าในบล็อกหนึ่งอาจจะมี super super rare อยู่
ใช่เพราะล่าสุดพี่คนหนึ่งเปิดบล็อกหนึ่งก็เจอซุปเปอร์เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวเราดูว่าจะมีไหม
เดี๋ยวเราว่า
พี่เอาใบพวกนี้มาให้ผมอ่ะ
ได้ครับ
ยูเจียน
เออใช่มันกินแล้วเปิดพร้อมกันเลยนะแล้วก็คือมัน
โอ้ย
เนี่ยเทียบเซต
แสดงว่า
deck ต่อ deck เลย
เออใช่
การเล่นได้นะครับ
ซองที่6จะได้ super super rare ครับ
แต่มีพี่การันตีได้ไง
ไม่
พี่การันตี
เชิงการันไม่เชิงการันตีนะ
อ๋อนี่ไง
พี่การันตีตัวที่6เลยเหรอ
ไม่มันเป็นซองที่เจ็ดไม่ใช่หรอ
เออ 6หรือ7
7
6
เอาเปิดซองใหม่เราเปิด
7 7 7
ทำไม
ซอง7
7
ของพี่เหลือสามวะทำไมผมเหลือสองวะอ๋ออันนี้อันหนึงไงที่จะเอาออกมาเมื่อกี้คือหกอันนี้คือเจ็ดใช่ป่ะ
เหลือสาม
นี่ 7ดิพี่
ซองที่
เอ้ยไม่ใช่แปดเก้า
เรา7 แล้ว
เออเจ็ดอันนี้แปด
7 เด็ดที่
เจ็ด
ซองที่ 8อ่ะ
อันนี้แปด
อันนี้แปด
ถ้าตามใบเออแปด
ลิซดอนกรีดเลยเมื่อกี้
สามใบแรกสามใบ
อาร์ตนี้เป็นลิซดอนที่พี่กรีดเลยเมื่อกี้
สามใบแรกอะสามใบหลังใช่ไหมปึ๊บ
สามใบแรกปั๊บอันนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเกลือ
ไม่มีอะไร
<laughs> เอาใบที่สี่
เฮ้ย
อ่า
อ้าว
ไม่รู้จัก
เออมันเป็นไอ้นี่แล้วอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
มันเปลี่ยน
ควีพาสตา
มันสลับไปแล้วนะ
อ่า
เออ
งั้นก็ต้องเป็นใบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เท่ากับว่ามัน
EX เลยพี่อันนี้แหละคือนี่ต้องวางในกองพี่
EX ป่ะอันนี้คือ EX ป่ะ อันนี้ก็ EX อ่ะ
เอาจริงเหรออันนี้คือ EX
จริง
ดูตรงไหนว่า
เหรอ
EX
EX ตรงข้างชื่อพี่
อ๋ออันนี้ก็คือ
อ๋อตรงชื่อข้างหลังมันจะเขียนว่า
EX
อันนี้ของใครเนี่ย
EX
เมื่อกี้ของพี่ใช่ป่ะอันนี้
นี่ใช่ใช่มันคนละอันอันนี้
เอาพี่อันนี้เหรอ
ใช่
อ่า
ทำไมมันดูกลับไปมันดูสวยขึ้น
อืม
แล้วที่เหลือก็คือไม่มีอะไร
ที่เหลือก็ไม่มี
ไม่มีอะไรละ
แล้วใช่ไหม
อะไรละเป็นขอบ
ปึ๊บ
อ๋อก็เป็นขอบ
ผมก็ได้ตัวนี้พิเจนเนี่ย
ไม่มี art ใหม่ด้วยโอ้มันเป็น
เพราะว่า
น่ารักกุ๊กกิ๊กนะ
เพื่อไงพี่ผมว่าในบล็อกนึงมันมี art เนี่ยอย่างละใบแน่เลยแต่อยู่ที่ว่าจะได้
อืม
น่าจะ
ลิซดอนหรือได้ตัวอะไรถ้า
ใช่ใช่
อืม
ลิซดอนก็บึ้ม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 เลย
โอ๊ตอยากได้ลิซาดอนใช่ป่ะ
บึ้มบึ้มบึ้มเลยใช่
นั้นซื้ออีกสองบล็อก
อุ้ย
ชื่ออ้าวอันนี้ไม่ต้องโชว์
ขาย
ลดเวลาไป
นะครับ
หนึ่งสอง
พีเจียน
เออ
บิเจนเล่นได้นะพี่วันนี้พี่แบงก์ก็ได้
เป็นพีเจียนคู่อะ แล้วก็อีกเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
ขอบทอง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอออสไปนี่เลย
ขอบทอง
อะไรอะ
ขอบท้องอ่ะ
อันเนี้ย
เอ้าแล้วทำไมยังมีอย่างนี้อีกอะ
แรงไงแรงไง
อันนี้
วิยุคเดือดแรงสุดในการ์ดโปเกมอน UR
ใช่พี่อันเนี้ย UR คือมีมูลค่าสูงสุด
อ้าวพี่
อื
ออส ไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่
เป็นไง
ม
เอกก็มี
เอากล่องมาใส่
แล้วพี่เอกมีอะไร
กองใจกองใจ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกก็มี
เฮ้ยไอ้ full art full art
อะไร
อันนี้ลองจาก UR เป็น AR พี่
full art
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอา
ใส่กองก่อนใส่กองก่อนใส่กอง
ใส่ถุงเลยตอนนี้
ตั้งไว้ตั้งไว้เดี๋ยวอะไรฮะ
อันนี้ต้องใส่พี่ บันนี้เล่นด้วยนะเด็กเด็กเด็กเล่นเล่น
เฮ้ยเอาเว้ยพี่เอกสู้หรอสู้หรอ
เฮ้ย
สู้หรอ
นี่ของดีสองพวกพี่ดีกว่าของพี่แบงค์ไงนะ
ใช่
อ้าวแล้วแบงค์ไม่
เนาะ
ใช่
ได้เหรอ
พี่แบงค์ไม่ได้ไอ้นี่
ไม่ได้
UR แรสุดลองมา ultra rare
ใช่
มันดูตรงไหน UR วะ
อันนี้ ultra เนี่ย
คือราคาขายแพงสุดพี่
นี่ไงพี่ AR เนี่ยพี่
AR UR UR แรงกว่าพี่
แล้วก็มี UR
โอ
ใช่ UR คือ
้
แรงสุด
สุดสูงสุดสุดสุดเลยพี่สูงสุด
เอาตอแหล
ใช่พี่
โอ้เฮ้ย
เอาละ
สุดท้ายแล้ว
ผมนำแล้วนะ
สุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายแล้ว
พี่เอก
ดูครับ
ต้องยังเหลือแพ้
ผมไม่รู้ตัวนี้เขาเล่นหรือเปล่านะแต่ปกติ
ต้องมี UR มั่ง
monster พื้นฐานนะครับที่เป็น EX อะครับเขาจะเล่นกันจบทั้งหมดนะอยู่ที่เอฟเฟกต์
เดี๋ยวแป๊บนึงไป เก็บก่อน
ผมว่าตัวนี้เล่นได้แต่ผมว่าคงไม่มีคนเอากล้าไปเล่น
หนึ่ง
เฮ้ยถ่ายนี่เปล่า
นี่ครับ
สอง
ไปนู่นไปนู่น
เอาไปนู่นละ
สาม
ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไร
260
ดูใบต่อไปดูใบต่อไป
เป็นธรรมดาธรรมดา
ฮึบเผื่อมีอะไรเซอร์ไพรส์
นะฮะ
ไม่มี
อีก
โอ้อ๋อนี่มัน
อะไรไม่มีอะไร
อันนี้อันใหม่
อ๋อตำแหน่งมันเทียบกันก็ได้นี่นะ
ใช่
เออ
อ่ะมาหนึ่ง
เออ เออตำแหน่งมันเทียบกันได้
อืม
แล้วก็ สุดท้ายปึ้งอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะขนาดมัน
แล้วทำไมพี่เอกยังมีเหลืออ่ะ
อันนี้ใบเกลือหมด
หมดละ
ผมยังไม่ได้แยกออกมา
เฮ้ยเรียบร้อยผมไม่อยากดูคลิปอื่นแล้ว
ผลประกอบการ
ก็
ไม่รู้ราคาเดี๋ยวถามราคาก่อน
หนึ่ง สองใช่ป่ะตัวนี้ป่ะ
เฮ้ยอันนี้ต้องของพี่เอก
สาม
ผมประกอบการว่าวันนั้น
นี่
ก็มีสี่ตัวดิ
ความจริงต้องใส่ซองให้หมดเลยพี่
แล้วเดี๋ยวใส่เดี๋ยวทยอยใส่อ่ะ
พวก EX ว่าตัวนี้ขายได้กับตัวพี่เอกอะ
นี่
อืม
อ่ะอันนี้ตัวธรรมดา
หาดูก่อน
อุ้ย
เชื่อว่าพี่แบงค์กรีด
อุ้ย อุ้ยแล้วลิซาดอนน่ะ
โอ้โหในนี้เป็นลิซาดอนนะโหพี่ต้องถามราคาเท่าไหร่
5 ล้าน
โอ้โห
ถึงหรอก
หมายถึงหัว เปิดจนหัวล้านเลยเกลือเค็มจัด
จะให้คนผู้เชี่ยวชาญราคาตีราคาให้
แล้วพรุ่งนี้มันจัดยังไงวะเนี่ยเล่นได้เด็กหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
เล่นได้เหรอพี่เล็กหนึ่งอ่ะ ไม่มีเม็ดมันไม่มีเม็ดไม่มีพลังงานเล่นยาก
ไม่มีพลังงานเม็ดพลังงานคืออะไรวะ
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
ก็
มันก็คืองงๆดีเพราะว่าเรื่องใหม่ๆไอ้
คือเราต้องรู้เรื่องราวเนาะแล้วตัวละครบางตัวเราไม่คุ้นด้วยเนาะ
ภาคใหม่ๆ ภาคใหม่ๆผมไม่ได้ดูแล้วอ่ะ ใช่ถ้าเกิดยังเป็นแบบอันแรกๆอะไรยังพอรู้ไงแต่
เออ
อืม
ว่าอันแรกๆไม่เอาดีกว่า
แต่ว่าเราอายุเยอะแล้วใช่ป่ะ
เห็นมันอันใหม่ไง ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ว่างไม่ว่าง
อืม
ใบนี้น่าเล่นได้ เดี๋ยวดูคุณสมบัติ
ก็
ตราบใดที่โปเกมอนนี้อยู่บนสนามตำแหน่งต่อสู้ความสามารถโปเกมอน บนกระดานฝ่ายตรงข้ามที่อะไรวะอ่านไม่เห็นมีตัวนับ damage อยู่ ยกเว้น EX นะทั้งหมดจะหายไป
จะหายไป
โอ้โห
เช่นแบบผมมี
ไล่ออกไปหมดเลยเหรอ
เคลียร์เด็ก
EX
กิน
เลยเคลียร์เด็ก
ใช่ป่ะผมไม่ใช่ EX เป็นโปเกมอนธรรมดาที่นับ damage ว่า การ์ดกับดักที่อยู่ใน
กวาดเรียบเลย
deck ของพี่อ่ะ
เออ
มีกี่ใบบวกจำนวน10พลัง10เงี้ย ผมพี่มี10ใบไม่ใช่กับดักเลยการ์ดพวกเนี้ยไอ้พวกการ์ดที่ใช้งานการ์ดเวทนะผมชอบติดจากยูกิ
เออเออ
ว่านับใบละ10ใบละ10ใบละ10แต่ถ้ามีไอ้นี่อยู่อ่ะในฝั่งพี่อ่ะใบนั้นอ่ะจะไม่สามารถนับ damage อย่างนั้นได้
อ๋อคือไม่มีผล เอาง่ายๆพวกการ์ดเสริมอะไรไม่มีผลกับตัวนี้
แล้ว แต่เอฟเฟกต์นะพี่บางตัวก็นับเม็ดไอ้นับพลังงานข้างหลังอะพี่เพราะพลังงานข้างหลังแต่ละตัวมีกี่เม็ด
ใช่ไหม พลังงานคืออะไรวะ
พลังงานคือเม็ดที่เป็นธาตุอะพี่แต่ละธาตุที่ยัดเนี่ย
เราต้องมานั่งศึกษาชุด
ยัดตามเนี่ยครับ
การ์ดโปเกมอนแล้วเล่นยัง
ว่าอะไร
อ่ะ
ไง
เม็ดละ
งั้นเอาให้ส่งคนที่รู้แล้วอะว่าแบบสองอันนี้นะอันไหนมันสรุปว่า คุ้มกว่ากัน
เรียกของอันนี้ก็นึกว่าเป็น UR แต่เอาจริงๆไม่พี่ไม่มีไปเนี้ย
แต่ว่ามันมีอันนี้ไงใช่ป่ะมันมี
ไม่ใช่ไง มิวเนี่ยถามว่าแรงไหมพี่มันก็มีราคาแหละแต่ความหมายของ
เพราะว่าไอ้151คนหามิวกันเยอะถูกป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อะไรนี้ art ใหม่ป่ะไม่ใช่ เป็น art เก่าป่ะที่คนเขาหากัน
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
อันนี้
มีเพชรป่ะ
หรือว่าคนเขาหามิวทู
อันนี้เป็น art เก่าพี่มีอยู่แล้วผมไออาร์เนี่ย
แต่ราคา
ที่คนเขาหากันที่151ใช่ป่ะ ซอง151อ่ะคือ art นี้ถูกป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
หน้าตัวนี้แหละพี่ที่หากัน
ก็คือคนที่เปิด 151กันก็เลยก็เธอว่าหายากแต่เห็น
อ้าว ก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะ
เอามาเล่นเขาเรียกเอามาเล่น
ใช่เอามาเล่น
การ์ดเนี่ย
หามาเล่นใช่ไหม
อันนี้เรียกการ์ดเอามาเล่นพี่แต่การ์ดเนี้ยเอา
นี่ หามาเก็บ
มาเก็บ
เออ
อ๋อ
อันนี้ผมว่าน่าจะมีราคา
ก็อันนี้ใช้งานได้มากกว่า
ครับแต่อันนี้ก็โหดนะขึ้นเนี่ย
ขึ้น
ประเด็นหลั
ขึ้นขอบทอง
กคือการ์ดพื้นฐานด้วยไหมพื้นฐานถ้าคนเล่นโปเกมอนรู้อยู่เราต้องสามารถเอาลงได้เลย
ก็เดี๋ยวนะง่ายๆไอสองฝั่งเนี้ยคือมีสองใบนี้ใช้งานบ่อยแล้วก็มีสองอันนี้ที่ใช้งานบ่อย
แล้ว
อันนี้ใช้พี่เด็กภาษาอังกฤษผมเล่นอยู่
ไม่ก็อย่างละสองที่ใช้งานบ่อยที่เหลือก็คือทั่วไปถูกป่ะ
จั่วการ์ด ไปทั่วไปเลยอันนี้คือการ์ด deck เนี่ยพี่พูดง่าย deck ไอเนี่ย deck เนี่ยกล่องสุ่มเนี่ย การทั้งหมดเนี่ยในเนี้ย คือมันคัดมาแล้วว่า190ใบอ่ะเมื่อปี2023อ่ะคนใช้งานบ่อย คือทุกใบใช้งาน
อืม
ก็เหมือนรีออกมาทำใหม่เหมือนรีมาเปิดใหม่
ได้หมด ใช่ครับแต่เขาเปลี่ยน art ไงพี่เป็น art นี้มั่งเป็น art
อ๋
อืม
ประกายเพชรมั่งเป็น art แบบแปลกๆไงพี่
อ ก็คือเป็น ตัวการ์ดที่เอาไว้เล่นอ่ะที่มันนิยม 190ใบ
นิยมปีที่แล้ว
อืม
190ใบแล้วก็มาเปลี่ยน art บ้าง art เดิมบ้าง
ครับ ครับ
อืมโอเค
พี่ดูดิไม่ได้ติดร้านใช่ไหมครับ
พี่เอกว่าไงครับ
ก็
อยากรู้ราคา
ตีไว้
สุ่มการ์ดแล้วเป็นไง
กำลัง
ตีไว้
สุ่มการ์ด มันคนละอารมณ์กับไรเดอร์นะครับ
อ่า
แต่อันนี้มันก็
ไรเดอร์มันยังมีแยกรู้ไงว่าอันไหนเท่าไหร่แต่อันเนี้ยคือมันเอ๊ะอันนี้มันแรงกว่าอันนี้ไม่แรง
ไรเดอร์มันยังต้องเอาไปใช้
อ่า
เอาไปใช้จริง
อ่า
ไอ้
ไม่เล่นกับเข็มเล่นกับเข็มขัดเนี่ย
เอาไปอ่าน
เออ
ไปเล่นกับเข็มขัด
อันนี้มันไม่มีเข็มขัดให้เล่น
อ๋อเนี่ยมันคือ BEX
แต่ว่าอันนี้มัน ได้รู้ไงครับ
AR
ชอบตรงที่มัน เป็นภาษาไทย
อ่า
ชอบอ่านความหมายญี่ปุ่น
ใช่
อ่า
ในตัวเราก็เห็นอันนี้
อ๋อพี่เอกชอบดู
ชอบ มันจะเป็น
คลิปญี่ปุ่นนี่เอง
<laughs> มันจะมีเขียนบอกเป็นคำพูดสรุป
อ่ะ
ในนั้นนะครับแล้วมันก็มี
โอเคก็สวยดีสวยดีสวยดีสำหรับที่ว่าเฮ้ยมาเปิดแล้วดู
นี่
art ถึงตัวบางตัวจะไม่รู้จักนะแต่ก็สวยดี
ก็คือ1 deck ก็จะได้20 EX
ก็จะมีประมาณ10ใบที่เป็น
10 ใบ
rare ก็คือง่ายๆว่าซองหนึ่งจะได้ลุ้น rare ๆอะใบ
1ใบ
อ่าแต่ว่าถ้าหนึ่งกล่องก็น่าจะเจอ
ว่า
หนึ่งกล่องก็ 10พอดี
ตัว อ่า
อืม
แต่ตอนนี้
อ๋อก็แดงว่า
ในความรู้สึกผมอะ
1 deck เราซื้อสมมติเราซื้อ1สุ่มนี่คือ
คือ
1สุ่มคือ1ซองเลย
หนึ่งซอง
หนึ่งซองอ่ะได้แน่ๆ EX หนึ่งตัว
1 ซอง
ก็คือ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเป็นอันนี้หรือเป็นอันนี้
แต่ถ้าไม่ใช่ EX เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวอื่น
AR SSR
เออ
R
แต่ในหนึ่งซองพี่เขาการันตีแล้วว่าได้ EX หนึ่งตัวพี่ออฟ
อืม
ก็เข้า
แต่คือว่าอยู่ที่ดวงพี่แล้วล่ะว่า EX พี่อะออก art ไหน
อาจจะได้เพิ่มอีกเปล่า เออ
เช่นตัวเนี้ยพี่ออก
อืม
art อย่างเงี้ย
SSR
เนี่ย art
SSR
SSR
SSR เนี่ยเงี้ย
อันนี้อันนี้ครับ
art
มีราคา
ก็ super super rare ตามความหมาย
ใช่
ใช่ครับอันนี้ก็โชคดี
แล้วก็
อันนี้ ultra rare
จัดเลย
เอา UR ก็คือ ultra rare ก็คือจะ rare กว่ามา
rare สุด
rare สุดสูงสุด
rare สุดครับสูงสุดตอนนี้
อืม
ขอบทอง
ใช่
แล้ว มีตัวไหนที่มันอยู่ในอันในบล็อกเลยไหมที่มีใบเดียว
โอ้โหที่เขาหากันอะ
มีไหมมีกฎในนี้ไหม
เขาหากันอยู่หาลิซดอนสีดำอยู่
ลิสลอ๋อใช่
ใช่ลิซบอนสีดำครับจะหายากมาก
ตัวลิสลสีดำใช่ไหม มันจะอยู่ใน
พี่ออก
ตัวนี้อ่ะ
ใช่ครับ
หนึ่ง deck มีกี่บล็อก ไอ้
หนึ่งบล็อก
หนึ่งบล็อกนี่ 10แพ็ค
หนึ่งบล็อกมีกี่ deck
มี10 แพ็คครับ
10 deck
แพ็คหนึ่งมี10 การ์ด
แพ็คนึงมี 10การ์ด
ลิซดอนสีดำ
ก็หนึ่งบล็อกอ่ะหนึ่งบล็อกอ่ะมี100ใบ
ใช่ครับ100หนึ่งบล็อก100ใบ
100ใบ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนเดี๋ยว
ก็แลใน
นั่งคุย
ลายในหนึ่ง
โอเคแล้ว
เดี๋ยว
ในร้อย
ประมาณนี้
วิ่งกดทิ้ง
ไปเดี๋ยวประมาณนี้ขอบคุณครับ
ตังล้วนๆ
ไป
ไปครับสวัสดีครั
เดี๋ยวไปละขอบคุณคร
ั
บ
บ